สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวย456ค่ะพี่น้องคะมาพบมาพอกันก็ไปในช่วงบ่ายของมื้อวันที่ 21 เดือนเมษายนนะคะ ปีพุทธศักราช 2568 นะคะพี่น้องคะมื้อนี้นะคะแอดผ้า พาพี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนนะคะมาติดตามรับชมรับฟังแนวทางจากอาจารย์คนผาสุขค่ะพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้เป็นแนวทางตำลาวนะคะพี่น้องคะเอาแนวทางอาจารย์ของอาจารย์คนผาสุขนะคะ ในคลิปนี้นะคะสิได้มาเป็นตัวใด พอพี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆ ค่ะ
สวัสดีครับแอด
<laughs>
เป็นผมว่าจะเอาตังค์แดนแอดเดอร์
ได้ค่ะอาจารย์
คือที่แล้วมาเมื่อกี้นี่ก็ ดีว่าจังไหนล่ะเหรอ
อันอาจารย์ให้160เนี่ยมันเข้าตัวตัดเลนอยู่ FC เพิ่นก็โทรมาถามฉันที่เดี๋ยวนี้ค่ะ FC
คืออย่าว่าเลขออกแล้วจังว่าคือแต่ละงวดที่ผมให้แอดแต่ผมที่เฮ็ดสูตรสีคู่กันมาอยู่บัดนี้พอเฮ็ดแล้วแล้วมันจะมีสองสูตรเนาะที่ผมรวมแล้วเบิดแล้ว
ค่ะ
ผมเรียกว่าที่เอาสูตรใดให้จังซี่นะ
อ
แต่ละสูตรื
ม
ให้เบิดเนาะ
ค่ะ
ที่จริงนั่นจังซี่เด้อเมื่อกี้นี่มันมีสูตรคู่กันน่ะมันมีสูตรผมให้ไปมันมี0821เนาะเป็นตัวยืนเนาะ
ค่ะ
ถ้าผู้ใดเพิ่นเข้ามาเบิ่งของไทเฮาเด้อแอดเด้อถ้าเพิ่นเบิ่งแต่ต้นจนจบก็เอาสูตรเดียวนี่เพิ่นก็เข้าใจแล้วเพิ่นก็จะถือเลขแม่นบ่
ค่ะ
ว่าผมบอกแล้วว่า0กับ5ตัวเดียวกัน แม่นบ่ล่ะ8กับ3ตัวเดียวกัน2กับ7ตัวเดียวกันบัดนี้1กับ6ตัวเดียวกันบัดนี้มันอยู่ในนี่มันมี5กับ6อยู่แล้วเนาะ
ค่ะ
เพราะว่า1กับ0ตัว1กับ5 6ตัวเดียวกันนั่นมัน1 6มันอยู่นี่นี่แล้วบัดนี้ก็0นี่คือกันถ้ามันบ่เป็น5มันก็ต้องขึ้นแต้มเป็น1จังซี่มันก็อยู่ในนี่กันล่ะแอด
ค่ะ
อีกสูตรหนึงผมมันเต็มเลยบัดนี้มันมีเลขผมให้เฮ็ดไว้นี่มันมี0มี1มี5มี6น่ะ
อืม
กอดข้อกันพอดีบัดนี้สูตรเมื่อกี้นี่เป็นหยังผมจังให้16
ค่ะ
16อัน0เนาะเป็นเลข3ตัวเนาะ
ค่ะ
ผมก็อาศัยว่าอยากให้ FC เพิ่นคันเพิ่น เบิ่งมาหลายๆคลิปแล้วเพิ่นสิเข้าใจผมว่ามันตัวคู่กันน่ะก็ถ้าเพิ่นเอาจับเอาเฉพาะ160นี่ไปตัวเดียวแล้วเพิ่นไปตัดซื้อเพิ่นก็ถือเนาะแอดเนาะ
ค่ะ
บัดนี้ถ้าเพิ่นบ่เอาตัวนี้บัดนี้ถ้าเพิ่นเอาตัวประกบให้คือ80 20 10 82 81 21เนาะ เลขมันก็อยู่ในนี่แหละว่า10นี่มันเป็นแล้วได้น่ะมันเป็น15นำแล้วได้แอด
ค่ะ
เพราะว่า0กับ5ตัวเดียวกันเนาะแต่
ค่ะ
ว่าถ้าซื้อตามที่ผมประกบให้นี่ซุ้มที่ประกบเอาใหม่มันจะเป็นตัวรองนี่เป็นตัวรับก็คือ10นี่แหละมานี่0กับ5ตัวเดียวกันกับมันก็จะมี15นำเนาะแอดเนาะ
ค่ะ ค่ะ
เมื่อบาดมี15แล้วมันก็จะมี60นำแล้วก็มี65นำเท่านั้นก็จบเนี่ยซุ้มนั้นเป็นตัวรองอะนะ
ค่ะ
บาดนี้งวดนี้บาดนี้งวดนี้กับว่าหลายตัวได้แอดเด้ย
ค่ะ
ก็ถ้า FC คุณพ่อคุณแม่เขามาเบิ่งก็ ขอลองจักน้อยๆเนาะบางที่อาจจะเป็นผลประโยชน์แก่เจ้าของเพราะว่าถ้าเบิ่งตัวเลขอาจจะบ่เข้าใจ คือผมก็สิจับให้อาจจะบ่ถูกนะผมก็จับตามความชอบตัวเองเนาะแต่ว่าเลขนั่นรวมมาไว้ให้แล้วคือเลขมันอยู่ในม้วนนี้นะมันสลับซับซ้อนอยู่ในนี่นะแอด
ค่ะ
ถ้า FC เพิ่นเบิ่งแล้วเพิ่นพิจารณาตามผมว่าผมสิพยายามย้ำตลอดว่าตัวคู่กันนี่ละสำคัญที่สุดน่ะ
ค่ะ
สำคัญที่สุดเพราะมันซ่อนๆกันอยู่ในนี่เที่ยวนี้ก็จะ4ตัวอย่างเดิมนะแอดเด้อ
ค่ะ
4ตัวอย่างเดิมเอาไปแล้วเนาะ
ค่ะ
ตัวแรกคือ2
2ค่ะ
3
ค่ะ
4
ค่ะ
9
ค่ะ
นี่เลข4ตัวนี่แหละตามตำราสูตรของเพิ่นเนาะมันจะต้องกอดข้อกันในนี่
ค่ะ
นี่ถ้าสมมุติมันหลุดไปตัวใดตัวหนึ่งมันจะมีตัววิ่งเข้ามาเอิ้นเป็นเลขติดซะเนาะมีอยู่2ตัวแอด
เด็กติดค่ะ
มี7กับ8
7กับ8ค่ะ
ถ้ามีผู้ใดเข้าใจในสูตรผมแล้วเนี่ยบ่เอามาก็ได้มันอยู่ในนี่อยู่แล้วนะ7ก็อยู่ที่2เนาะ8ก็อยู่กับ3อะนะ
ค่ะ ค่ะ
แต่ตามหลักมันแต่ว่าเป็นอย่างคือเอามาให้ก็อาศัยว่าผู้คนเขามาเบิ่งเพิ่นอาจจะบ่เข้าใจเพิ่นจับใส่เอาถ้าเพิ่นมักไปแนวนั้น
ค่ะ
นั้นผมจะจับ คู่ให้ได้เด้อเอาจาก3 9นั่นล่ะ6ชุด
ค่ะ
มี2 3แอด
2 3ค่ะ
2 3แล้ววันนี้ก็2 4แอด
2 4ค่ะ
2 4 2 9
2 9ค่ะ
3 4
3 4ค่ะ
3 9
3 9ค่ะ
ก็ตัวสุดท้ายนี่ก็49แอด
4 9ค่ะ
แล้ววันนี้แอด ผมมักแห้งเด้อเฉพาะผมเด้อนี่เด้อ FC ผู้เขาบ่เบิ่งเขาบ่มักคือผมก็สลับเอาไม้คือผมมัก23แอดขีดเส้นใต้23
2 3ค่ะ
29 39
39ค่ะ
39ครับ2ตัวนี่ล่ะแล้ววันนี้ผมสิเอาตัวกันให้แอดจับเอาจาก2ชุดเด้อเด้อ
ค่ะ
ตัวกันนี่คันบ่ให้กับคันนี้นะอย่ามันหลุดไปอย่ามันเบิ้ลเอาเป็น33แอด
3 3ค่ะ
ตัวที่2นี่มัน สมมุติว่า4 4กับ9มันตัวเดียวกันแต่ว่าเอา 44แอด
4 4ค่ะ
เอา 44เอา2ชุดนี่ล่ะเป็นตัวกันไว้ดูอะไรกาสมมติจับเลข3ตัวให้แอด2ชุดเด้อ
ค่ะ
ก็สิเป็นหนักไปทั้งเลขเบิ้ลเด้อแอดเด้อในสูตรนี่นั่นเป็น449แอด
4 4 9ค่ะ
ตัวที่2นี่ก็223แอด
2 2 3ค่ะ
แล้ววันนี้ก็339แอด
3 3 9ค่ะ
แล้ววันนี้ก็ขีดเส้นใต้นี่ละ2ตัวสุดท้ายแล้ว223กับ339นี่ละเอา 44เป็นร่อง
ค่ะ ค่ะ
นี่ละขีดเส้นใต้2ตัวนี่ละ ถ้าสมมุติว่า FC เขามาเบิ่งแล้วเนาะ ถ้าเพิ่นว่าบ่มักละ อัน บ่มักละ2แต่มัก0นี่ก็ เอาเข้ามาใส่ได้เด้อแอดเด้อเพราะว่าอย่างที่ผมในนี่เนี่ยมันสิขาดไป5เนาะ5กับ0มันจะขาดไป กับ6กับ1 1นี่อาศัยว่า2นี่ลดแต้มเป็น1เด้อพี่น้องเด้อ
ค่ะ
ถ้าบ่มัก2ถ้ามัก1ก็ใช้ได้ แล้ววันนี้0เด้0นี่ก็อาศัยว่า9นี่ล่ะมันจะขึ้นแต้มไปเป็น0ถ้า9ขึ้นแต้มเป็น0มันจะมี5มานำ ถ้าไปจับอีก0หนึ่งมันจะมี3มี5มี9มี0จังซี่นะแอด
ค่ะ
กับเพี้ยนๆออกไปจากนี้น้อยๆหั่นละ ก็จะมีเห็น โตมาแท่งกันกับมี4กับ5เท่านั้นล่ะที่มันบ่ถือกันนั่นน่ะกับ2เท่านั้นล่ะที่มันบ่เข้ากันแต่เลขก็สิเพี้ยนๆในนี่ล่ะ อันอาศัยว่าถ้า FC ว่าโอ้บ่มักละ9นี่มัก0ใช่ได้เพราะว่ามันมานำกันนี่นะมันขึ้นแต้มไปซื่อๆ
ค่ะ
นั่นเด้อก็
ค่ะ
จำนวนมีเท่านี้นะแอด
ค่ะ
ถ้าจังใดก็ FC คุณพ่อคุณแม่เขามาเบิ่งก็ขอให้โชคดีสู่ผู้สู่คนเนาะทุกอย่างก็เป็นแนวทางเนาะแอดเนาะ
ค่ะ
จักสิออกตัวใดก็บ่รู้ว่ามันสิเป็นตัวใดแท้แต่ว่าตามทำนายสูตรเพิ่นมาจังซี่เนาะก็ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ผลักดันเข้าให้มันถูกเด้อแอดเด้อ
ค่ะ
ผู้สุคนเพิ่นโชคเพิ่นหมาร่ำรวยร่ำรวยสู่ผู้สุคนสวัสดีครับขอให้โชคดีครับ
ขอบคุณค่ะอาจารย์สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ สรุปแนวทางถ่ายคลิปนี้นะคะไปพี่น้องคะแนวทางจากอาจารย์คนผาสุขค่ะแนวทางต่ำลาวนะคะพี่น้องคะเอาแนวทางมันนี้ของอาจารย์ค่ะเลขวินมี4โตค่ะมี2 3 4 9เลขติดมี7กับ8นะคะพี่น้องคะอาจารย์เราจับคู่ให้2 3 2 4 2 9 3 4 3 9 4 9ตัวกัน3 3กับ4 4 3โตนะคะพี่น้องคะ4 4 9 2 2 3แล้วก็3 3 9ค่ะวันนี้อาจารย์เราเน้นอยู่ที่2 3 3 9 2 2 3กับ3 3 9นะคะพี่น้องคะจังใดก็อย่าลืมนะคะพี่น้องแคปหน้าจอเด้อพี่น้องเด้อแคปหน้าจอนะคะ โอ้ยหอนพี่น้องคะเอากับมีประมาณนี้นะคะสำหรับแนวทางจากอาจารย์คนผาสุขนะคะพี่น้องคะจังใดก็อย่าลืมนะคะนำไปพิจารณาเบิ่งค่ะทางช่องนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางค่ะพี่น้องคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ หอนแห้งพี่น้องเอ้ย ขอขอบคุณพ่อพี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนนะคะสำหรับการติดตามรับชมรับฟังนะคะแล้วก็ต้องขอขอบคุณสำหรับข้อมูลในคลิปนี้นะคะขอขอบคุณแนวทางจากอาจารย์คนผาสุขค่ะสำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่เขามาเห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรกค่ะถ้าไม่อยากสิพลาดกับแนวทางเด็ดๆแบบนี้นะคะเขามาแล้วก็อย่าลืมนะคะฝาก กดติดตามนะคะกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะเพื่อที่จะได้บ่พลาดทุกคลิปทุกข่าวสารแนวทางจากทางรายการนะคะพ่อพี่น้องคะเอาสำหรับคลิปนี้นะคะแอร์กสิได้ขอตัวลาพ่อพี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนไปก่อนนะคะเอาไว้พอกันใหม่ไว้ในคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ